เนะนี่ยแมนี่น่ะน่ะ,นะ,นะอะไรน่ะอออืออันนี้พี่พูดใจของเขา น้องนี่าอ่า่ามี่นั่นขาสอดแล้ว้องคนเอาขาน้องเข้ามาตกกตข้าเอจกเอาขยับมาเท่าตุ๊กตาตัวตัวนั้นนะ อ,อรู้ถอยหลังหรอลูกเมื่อกี้ถอยหลังเ,งเป็นนี่ถอยหลังเหรอ,อใช่เขาถอยหลังอ่ะพื้พื้พืนพืนเปนี่ถ้าเขาถอยหลัเขาจะทำันเปนี่มันมันไม่อมานอนิเปน,เน่ืน ใช่เขาเกาหัวจากข้างเราเนี่ยเป้เนี่้อันนี้ไนีนะขาเล็ลายนี่กินไม่ได้นะอเป็นไรคะเป็นไรคะอันนี่เปนขยับไปอีกแล้วนะขยับจะดนโดนอีกแล้ว นี่นะเพนนี่เพน่เน่อ้าถอยหลังถอยหลัถอยเอาน้งมาน้งมาถอยเพนี่นีไม่ยพหนูจะไติดนะออดี้เขาจะถอยหลังหรือจะถอยไหเขา ถอยหลังอืมเขาถึกถอยหลังแล้วเขาก็กองตูดแล้วก็หยืบเอาถออเอัเไม่ไอ้เขาเออดอยเอเหอเออเออเวนเอเหนเ่อยแล้วเหอออยเเอ แล้วก็กองตูดแล้วก็ไปเลยลเขาทำอย่างนั้นได้เองเขาม้นนายเองเองไม่ได้ไงเขาถนมได้แค่นั้นแหละแต่เขาคานไม่ได้เขายกหัวขึ้นแบบนี้เออแล้วก็กองตูดไปแต่ว่าไปข้างหน้าไม่ได้ออกข้างแล้วก็ไปข้างหลัง <c oughs> เขาไปข้างหน้ายังไม่เป็น